นอกเหนือจากภารกิจอื่นๆที่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จะต้องปฏิบัติแล้วการเข้าตรวจเยี่ยมสมาชิกสหกรณ์ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะคะที่สำคัญไม่น้อยกว่าภารกิจอื่นๆเลยค่ะ และในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จากกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งได้รับมอบหมายจากว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีให้เดินทางเข้าไปตรวจเยี่ยมสมาชิกสหกรณ์โคนมอุดรธานีจำกัด เมื่อได้รับมอบหมายแล้วนะคะเจ้าหน้าที่จากกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งค่ะเราก็รีบเดินทางไปยังอำเภอกุมภาวาปีที่ตั้งของฟาร์มโคนมของสมาชิกสหกรณ์โคนมอุดรธานีจำกัดค่ะ และเมื่อเราเดินทางไปถึงนะคะคุณวิไลศรีเหลืองสมาชิกสหกรณ์โคนมอุดรธานีจำกัดก็ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีค่ะพร้อมทั้งพาพวกเรานะคะเยี่ยมชมฟาร์มโคนมของคุณวิไลด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะคุณวิไลก็มีวัวนมค่ะประมาณห้าสิบตัวค่ะและนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีวัวเนื้ออีกนะคะประมาณยี่สิบตัวค่ะ ซึ่งสร้างรายได้นะคะหลายหมื่นบาทต่อเดือนให้กับคุณวิไลเลยค่ะ คุณวิไลยังเล่าให้เราฟังอีกค่ะว่าปัญหาหลักนะคะของการเลี้ยงโคนมนั่นก็คือต้นทุนการผลิตที่สูงโดยเฉพาะอาหารสัตว์ค่ะซึ่งเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงโคนมเลยค่ะ แต่ก็ถือเป็นความโชคดีของคุณวิไลค่ะที่คุณวิไลได้เป็นสมาชิกสหกรณ์โคนมอุดรธานีจำกัด ทำให้คุณวิไลนะคะสามารถซื้อปัจจัยการผลิตในราคาที่ถูกค่ะโดยเฉพาะอาหารสัตว์ เพราะสหกรณ์โคนมอุดรธานีจำกัดได้รับสนับสนุนเงินกู้จากกองทุนพัฒนาสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีเพื่อมาซื้อปัจจัยการผลิตมาจำหน่ายให้กับสมาชิกค่ะ
สหกรณ์ก็ดี ถ้าบ่มีสหกรณ์ก็จักสิไปหากินไสล่ะอาหารงัวเพราะเจ้าของบ่ค่อยมีเวลา ก็ไปเอาอยู่หม้องเดียวแล้วก็มานี่ มันก็ดีจั่งซั้นล่ะ ถ้าบ่เป็นสมาชิก ก็หม้องใดเพิ่นก็เอาแพง คือจั่งเราไปซื้อข้างนอกมันก็แพง
จากการเข้าตรวจเยี่ยมฟาร์มของสมาชิกสหกรณ์ในวันนี้นะคะก็ทำให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ค่ะได้รับทราบปัญหานะคะของสมาชิก และก็แสดงให้เห็นนะคะว่าการรวมตัวกันในรูปแบบของสหกรณ์นั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สมาชิกดำเนินกิจการร่วมกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนนะคะในการประกอบอาชีพของสมาชิกค่ะ
สามารถเป็นสมาชิกกับบ่เป็นสมาชิกเป็นสมาชิกสิดีกว่ากัน เพราะว่าที่แน่ๆเนี่ยเป็นอาหารสัตว์เป็นอิหยังก็ให้ไปเอาอยู่หั้นมันก็จั่งหลายกว่ากัน บ่ได้คิดว่าโอ๊ยสิบ่มีอาหารให้งัวกินเพราะว่าเพิ่นก็หักออกจากนมงัว ให้เพิ่นก็ปริมาณนมงัวนั่นล่ะมาลง